โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ใครขับวะเนี่ย หลุดอย่างนี้เลยอะเนี่ย โอ้ ให้ตายเหอะ โอ้โห สุดๆ <laughs> แล้วจะเอาลงยังไงวะเนี่ย สงสัยงัดหินก้อนใหญ่นี่แน่เลยวะเนี่ย โอ้ หลุดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่อยากเห็นหน้าคนขับจังเลยวะเนี่ย โอ้โห โหดเกิน โคตรโหด ลูกปงลูกปืนหลุดเช็ดเลย ปาโถ ดูอะ ฮะ โอ้โห งัดบางทีนี่หินก้อนใหญ่เกิน งัดเกินกำลังก็เป็นแบบนี้เนี่ย มันไม่ไหล มันไม่ลื่นไปอ่ะ แล้วมันก็หงายไปเลยมันเนี่ย หลุดไปเลย โอ้โห เกินกำลัง เขาเรียกว่างัดเกินกำลังไง เกินกำลังรถอะ สุดจัดประหลัดบอก <laughs> ไม่เห็นกับตาไม่เชื่อเนี่ย โอ้ย สุด สุด โคตรสุด อื้อหือ ดู ดู หลุดอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับ